สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง SJ กาลาดครับวันนี้รายการเที่ยวบ้างไรบ้างนะครับจะมานำเสนอสิ่งที่สำคัญ1สิ่งนะครับในการที่ผมจะออกไปแคมปิ้งนะครับนั่นก็คือกล่อง PP Box Power Box หรือเพื่อนๆอาจจะเรียกอย่างอื่นก็ได้นะครับเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าสำรองครับเมื่อก่อนผมจะใช้ตัวนี้นะครับสีดำๆนะครับฝาหูเหลืองๆเนี่ยนะครับเอาไปทุกที่เลยครับแต่ตอนนี้นะครับผมต้องการจะ up size เขาใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการรองรับนะครับใส่แบตที่ดีกว่าใหญ่กว่านะครับอันนี้นะครับกล่องนี้นะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะครับแล้วก็เอามาเพื่อในการอัปเกรดนะครับเพื่อเป็นการอัปเกรดกล่องให้มันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการโยกย้ายเอาอุปกรณ์ต่างๆจากกล่องเดิมนะครับเอามาใส่ที่กล่องใหม่ใบนี้นะครับ กล่องนี้นะครับค่อนข้างจะดูแข็งแรงนะครับแล้วก็วัสดุค่อนข้างดีมากเลยนะครับหูจับก็ดีครับนะฮะด้านข้างด้านอะไรมันดีหมดเลยนะครับดูแล้วมันมาตรฐานดีนะครับแล้วก็ หูที่เขาเปิดปิดเนี่ยก็ดูค่อนข้างดูแข็งแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับย้ายอุปกรณ์ต่างๆนะครับเอามาใส่ที่ตัวกล่องนี้นะครับก็จะเป็นของเดิมทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสวิตช์นะครับเปิดปิดนะฮะตัวเบ้า12โวลต์นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จ USB นะครับ 3.1 นะฮะ Quick Charge แบบนี้นะครับพร้อมไฟแสดงสถานะนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเจาะแบบนี้ตามเดิมก่อนเลยนะครับแล้ววันหน้านะครับมันมีพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถเจาะเพิ่มแล้วก็ใส่เพิ่มอีกได้ตั้ง2ตัวนะครับวันหน้าค่อยทำเพิ่มแล้วกันนะครับแล้วก็ไอตัวสีเงินเงินนี่ก็คือช่องไฟ DC 12 โวลต์นะครับวันนี้ผมเพิ่มมาเป็น2ตัวเลยนะครับสะดวกมากเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ครับที่ผมออกแบบเองแล้วก็เอามาตัดเองอะไรเงี้ยนะครับก็ให้มันดูมีสีสันนะครับเป็นช่องเป็นรายการของเราเงี้ยนะครับผมเอาละครับผมเมื่อผมย้ายทุกอย่างมาแล้วนะครับแล้วก็มันก็พร้อมใช้งานได้เลยครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเปิดขึ้นมานะครับก็ไฟก็จะจ่ายเข้ามาที่ ตัวแบตเตอรี่ capacity voltage นะครับมันก็จะมาแสดงสถานะนะครับบอกอุณหภูมิบอกโวลต์ให้เรานะครับบอกปริมาณของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ ว่าพร้อมใช้งานได้อีกนานแค่ไหนเราจะได้ทำการเผื่อไว้ถูกต้องนะครับว่าแบตเตอรี่เราพอไหม ครับแล้วก็เราจะมาดูด้านในกันนะครับว่าผมใส่แล้วบรรจุอะไรเข้าไปบ้างนะครับ พื้นที่ของเขาค่อนข้างสูงครับ ในตรงฝานะครับเราก็จะเป็นการเดินสายไฟอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เราก็มาดูก่อนนะครับว่าข้างในผมใส่อะไรไปบ้างนะครับก็คือแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับใส่ไปก่อน1ลูกนะครับแล้วก็ตัวไฟปิงปองนะครับเอาไว้ใช้ยามต้องการแบบเร่งด่วนนะครับแล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่หัวชาร์จต่างๆนะครับแล้วก็ตัวชาร์จไฟนะครับ นี่ครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมใช้ ไฟปิงปองนะครับต่อเข้ากับหัวแจ็ค DC แบบตัวผู้นะครับก็มาเสียบใช้งานแบบนี้ได้เลยนะครับสะดวกมากๆเลยนะครับเมื่อเวลาไปถึงตอนค่ำๆอย่างนี้ครับก็เอาเปิดกล่องปุ๊บแล้วก็เสียบแบบนี้ได้เลยครับไม่ต้อง มีพิธีอะไรเยอะแยะเลยถึงปุ๊บเสียบปั๊บสวิตช์ติดเลยนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ครับก็จะทำการแสดงผลให้เห็นนะครับหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ เอาละครับคราวนี้นะครับ ในส่วนของช่องชาร์จเบ้า 12 โวลต์นะครับก็เอามาชาร์จแบตเตอรี่ มือถือได้เช่นกันนะครับด้วยการผ่านหัวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น USB นะครับ ก็สามารถชาร์จมือถือได้ด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็ยังสามารถใช้เบ้า 12 เนี่ยนะครับในการที่จะต่อพัดลมไฟ 12 โวลต์นะครับพัดลมขนาดเล็กที่ใช้กำลังไม่มากนะครับก็ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็เนี่ยฮะผมก็เลยทดสอบการชาร์จไฟจากเบ้า 12 นะครับผ่านตัวหัวชาร์จแบบนี้นะครับก็ใช้งานได้เลยครับ คราวนี้โยกมาฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ที่จะเป็นช่องชาร์จ USB แบบ Quick Charge 3.1 นะครับตัวนี้ให้มาถึง2ช่องนะครับพร้อมไฟแสดงสถานะนะครับเสียบด้านล่างดูนะครับ นี่ครับไฟก็เข้าได้เลยนะครับ วิ่งปูดปาดเลยครับนี่ครับก็เป็นลักษณะของการใช้งานแบบ Quick Charge นะครับ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้ช่องบนก็ใช้งานได้นะครับ หน้าจอก็แสดงสถานะว่ากำลังชาร์จถูกต้องนะครับ เนี่ยแหละครับก็เป็นความสะดวกอีกหนึ่งอย่างครับในการที่เราจะชาร์จพลังงานจากกล่องไฟฟ้าแบตเตอรี่สำรองนะครับผม เอาละครับคราวนี้นะครับผมก็จะเปิด มาให้เพื่อนๆดูด้านในนะครับภายใต้ฝานะครับที่ผมเดินไฟฟ้าวงจรอย่างง่ายเอาไว้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเองก็ไม่ใช่ช่างนะฮะก็ผมก็ไปจำจากเพื่อนๆรุ่นพี่ไปดูจาก YouTube นะครับเพื่อที่มาทำการ ประกอบใช้เองนะครับจะได้ลดต้นทุนในการจ่ายนะครับผม นะฮะเมื่อเปิดมานะครับไฟก็จะออกจากแบตเตอรี่มาแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นที่ขอบกล่องนะครับนี่ฮะ ไฟออกมาจากแบตเตอรี่ก็แค่2เส้นนะครับดำแดงแบบนี้นะครับ เมื่อไฟมาแล้วก็ต้องมาเจอประตูก่อนประตูก็คือสวิตช์นั่นเองครับ ก็จะเป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กตัวนี้แหละครับที่ผมชี้อยู่นะครับ เราก็จะ จ่ายไฟมาตามเส้น นี้นะครับ จ่ายไฟมาตามเส้นนี้นะครับเนี่ยให้เพื่อนดูสวิตช์อีกทีนะครับนี่ครับ สวิตช์แบบนี้นะครับก็จะมีไฟแสดงสถานะด้วยนะครับ เมื่อไฟเส้นไฟนะครับเข้ามาที่ตัวสวิตช์แล้วนะครับ ก็จะออกจากขากลางเป็นเส้นไฟนะครับคร่าวๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มาเข้าที่ตัวเบ้า 12 นะครับเบ้า 12 ก็จะแบ่งไฟบวกสีแดงเนี่ยมาเข้าที่ตัว USB ชาร์จนะครับ แล้วก็สีดำก็ตามหน้าที่เขาครับเป็นตัวลบเนาะเป็นกราวก็จะอยู่ที่ สีดำนี่นะครับ ก็มาเข้าที่ขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาแบ่งไฟ ให้กับตัว capacity ด้วยนะครับ เอาคร่าวๆแบบนี้นะครับ แล้วยังไงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรืออยากจะได้รูปนะครับ ชัดเจนเพื่อไปเป็นแนวทางในการ ไปประดิษฐ์เองไปประกอบเองบ้างนะครับ ก็ทักทายเข้ามาในเพจได้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ตามชอบได้เลยนะครับ อันนี้เริ่มต้นผมใช้แบตเตอรี่แบบมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ วันหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นขยับเป็นแบตเจลแบตแห้งแบตลิเธียมฟอสเฟตอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะครับนี่ก็อีกหนึ่งชิ้นพิเศษเหมือนกันครับ เมื่อแบตเตอรี่หมดก็ต้องมีการประจุเข้าไปใหม่ใช่ไหมครับนั่นแหละครับ นี่ก็คือตัว charger นั่นเองนะครับ คีบแบบนี้เมื่อไฟหมดนะครับ ที่ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์นะครับเขาก็จะทำการชาร์จให้เลยนะครับ เมื่อเต็มปุ๊บเขาก็จะตัดไปนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ เราจะชาร์จแบบว่าเอาวางไว้ในกล่องแบบนี้ก็ได้นะครับ ชาร์จเสร็จก็เก็บให้เรียบร้อยครับ ให้มันอยู่ด้วยกันในนี้แหละ จะได้ไม่ต้องหลงไปไหนนะครับ แล้วก็พวกสายเอยต่างๆนะครับ หลอดไฟบ้างประมาณหนึ่งนะครับ เราก็สามารถ เอามาใส่รวมกันตรงนี้ได้เลยนะครับ กล่องตัวนี้ก็ใส่ได้หลายขนาดครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแบตเตอรี่รถยนต์นะฮะ เอาละครับผมน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสายแคมปิ้งนะครับที่ต้องการนะครับกล่องพลังงานสำรองแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็เอามาให้ดูแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นการสอนนะครับ เอามารีวิวให้ดูกันเฉยๆ โอกาสหน้านะครับ ผมจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามมากๆครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ